สวัสดีค่ะพี่น้องสุภูสุคนมื้อนี้สาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาเขาโคกเขาป่าตามล่าหาเห็ดปวกคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องไปอุ้ย
ไปลุยเลยครับพี่น้องฮะเหมือนเดิมครับหาเห็ดปวกครับผม ไป
ดอกงาม มีหมู่บ่น้อ
ยังวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอหามันก่อนพี่น้อง คล้ายๆแม่โพเนาะ
อืม
แดดครับแดดแดด โอ้ยบัดใดมันเปื่อยเหมือด
โอ้ยฝุ่นเห็นแต่ขา
บัดใดแท้ออก
เดี๋ยวบ่แน่ อันนี้หัวเดี๋ยวไปไล่ไปหาหางก็ได้
ไปไป
อ๋อ บ่แน่เด้อ
มะกอกตัวละ
เออ
ห่วย
อีหลี
ห่วยแต่ต้นมะกอกตัวนี้ เฮ้ยมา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  พออีกแล้วพออีกแล้ว เหยียบ <laughs> เธอเป็นอย่าง
เจ้าคือเจ้าคืออื่นข่อยมากินน้ำบางนึง
สูตรสูตร
บ่น้ำมาให้กินล่ะ
มีแห้งขิ้งแล้วเราได้กินน้ำแล้วล่ะพี่น้อง
งาม พิกัด คลิปนี้กะอยู่ อิหยังเกาะ
บ้านหลัง
บ้านหิน
บ้านอัน
ดานอิหยัง
หินกอง
หินกอง โอ้โหดอกทอง
รัตนะบ่
ข้างบ้านน้ำเขียว
รัต รัตนะคือท่าตูมฮึ
เดี๋ยวนี้เอาตัวนี้ก่อน ทาตุ้ม
ตูม
ตุ้มตุ้ม
ตูม
ตุ่มตุ้มตุ่มนี่เธอ ซุ่มอยู่งามอยู่ เต็งตึงอยู่ หัวกระสุน คือดินใหญ่อะ
หญ้าใต้ดินเนี่ย กีบดอกก็สิแตกแน่ครับพี่น้อง
เฮ็ดปวกบ่ว่าแต่ปลาใด บ่ว่าแต่ปลาหลาดลี่ก้านลี่ ก้านลี่
แม่นแต่ว่าสภาพดีที่สุดของเห็ดปวกปีนี้คือดงผู้
แม่น บ่ว่าแต่ปลาใดนอกจากเวียดนาม ปลาโอ้ยไอ้เห็ดปวกสุดยอดอีหลี
พี่ หัวกระสุนงามๆครับพี่น้องโอ้หัวกระสุนพะนะหุ้ม
ดอกงาม ดินแดงเป็นดินแดง โอ้ยงามเนาะ อุ้ย
อืม ยังอ่ะ ขาเห็ดอวบดีพี่น้อง
ตัวเปื่อยปวกกินต่อเปื่อย แล้วก็ได้กินเห็ดโอ้น่ะแล้วก็ได้ออกเห็ด มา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  มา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  มามาก็แย่ อืมอันดอกนี้ก่อนอยู่ใกล้มูมันเหงา ไปเรื่อยๆ
ไป นำไปเลยครับอุปปาด
โอ้จะค่อยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปพ่อที่เด็ดครับพี่น้อง
อุ้ยเขื่อ เลย
ไป
มามา
นำตัวมานี่ ยางเด้อพี่น้องอย่าเลียน
มา
มันสิของเครือล่ม สแม่นซับไว้
เอาไว้แหละเจ้า
กล่องบ่ทันได้ลงอยู่
อุ้ย บ่ทันได้บ่ายหล่มลงล่ะ อุ้ย
โอ้ย เพิ่นเมื่อยติจังได เอเล่แม่ออก
อีหลีไม่ออกดิ สิลกเอาเลยแหละรุ่นนี้
คือสิตัวนั้นตัว
จังสิล้างง่าย
เก็บทุกสภาพที่พอเอาได้
มันบ่อยากไปนำใดอันนี้ มันปีนลง
นี่จังสี่ก็บ่เอาดอกพี่น้อง ไปจังสิเอาไปนำ
อุ้ยปวกเล่นโอ้แม่หมดดำ โอ้ย
มันยังน้อยๆเด้
จังไดจัง จังไดจังเป็นจังซี่ ได้บ่ อันใดที่ดอกเป็นจังซี่บ่เอา
บ่เอาบ่เอา
คู่นั่นอุ้ย
บ่แล้วจักสิได้จักดอกบ่บุ
เป็นนั่นอีหลี
หม้องนี้หัวแม่โพเพิ่น
อืม
ทางไปปลายหางสิได้อยู่ดอก แม่นซำบ่บุ
จักยังวะ
ในใจอยากได้เบิดแหละพี่น้องมันเอาบ่ได้
อุ้ย เดี๋ยวเด้อแป๊บนึงดอก เห็ดก็จะเมียนฟาวเถ่า
เนาะ
เถ่าแตะโคตรเก็บ
เห็นหลายซื่อๆพี่น้อง
หลายหมูอยู่เปื่อยงามกว่าหมู ตัวนี้คืองาม งามกว่าหมู
เออ แตกสวดพี่น้อง
รถติดตาดีรถติด
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ
นี่หยัง
เฮ้อเห็ด
ข้างทาง
เฮ้อ
ไงบ่
เฮ้อ เห็ดเป็นดอกดอกเป็นเห็ดบ่เนาะ
นี่ไง
ว้าวอุ้ยอุ้ยยายอาด ยายอาดเป็นทางไหน
เกือบครบกระตา อุ้ย บ่ต้องไปใส่ไปป่าแต่บัด จอดจอดบ่ต้องกลัว
อี พ่อพี่น้องมึงเห็ดดอกนี่ เหลือแต่ตัว เอาแม่เอาแม่ เอาแม่ยายหวันมือลูบเอา มือลูบเอามือลูบเอา
ผู้ใดเห็น
ใส่ อู้ยย่าได้น้ำเขาอีกดอกมัน
บ่ได้พ่อดอก
ว้า ตัวลงรถมาท่านนะ
มาเล่นๆได้นี่ เออคอยพาสิแลนมาเล่น
จอดหาดอนนี่ดีกว่า
มึงที่ล่ะ
ๆมึงมีแต่งามๆเลย โอ้สุดยอดสัน หมูใหม่
หมูไหมครับ
อุ้ย น้ำน้ำน้ำเล็กเนาะ
น้ำตัวนี้ ระวังเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกจากขาก่อน อุ้ย อีกเหลียว หมดดำหมดอันนี้เออ โอ้ เออเออโอ้ยหมดแม่งอันนี้สุดยอดเลย
ห่วยห่วยอย่านั่งอย่านั่งแก็บ นั่งยองๆเอา หมดกระดาษดิ ดอกนั้นบ่เอาดอกเนาะบ่ต้องเอา น้อยโพด
เห็นบ่กระทิงแล้วอื่น พูนอุ๊ย มันหาดไปพุ่น เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวหัวกระสุนยังมีอยู่
เนี่ย บ่เห็นเนาะ
อ่ะอันนี้เต็งตึงอยู่
ตึงๆอยู่ อันนี้สภาพได้นี่พี่น้อง
อืมมันขอนใหม่ เออตัวเดียวเลย ขอนใหม่
ทางไหนก่อน
นี่แหละนี่
อืม เลี้ยงแถวกันสายลาย
ถอยหลัง ขอนใหม่ ปากของงามงามงาม งามงามงาม นั่นดาก ดาก อย่าปาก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  เสียงคนมาไกล
นี่เป็นถนนนี่ เว้าแห้งแตกโคบๆอยู่ เว้าเล่นไปเปียง เอิ้นเพิ่นบ่
นะ
เออ
ปากกันซะนะ
เนี่ย
รถอยู่มองนึงซับอยู่มอง
มึงนิ้วคนนี่เด้อ
โอ้ยหาก หาก หากใหม่ไง อุ้ยอุ้ยโอ้ยบ่ได้ดอกขุดบ่ได้เลย อือ อือฮึ โอเค แมงตะลอกกำลังสิกิน เสียงงูเห่า
พี่น้อง
เก็บอยู่นำ
ไปเอาไป
เก็บอยู่นำตาเพ่งใจยายอาจ ยายอาจเอิ้นมาหมานหมู่นี่
เก็บอยู่น้ำกันครับ กับตาเพ่งต้องขอบคุณตาเพ่งสายเลาะครับผม
ยายอาจ
โอ้ยยายอาจ
เออยายอาจพ่อ ตาเพ่งพ่ออันเฒ่า
นะ
อือ อืม
มันนี่อย่างอ่ะ
เสียงปานไก่กระตือกันเลย อืม ว้า
พอแล้วครับ เมื่อยแล้ว
หาเห็ดปวก งานก็เจ๋งเอี่ยว เป็นลม ก็มีเลยค่ะพี่น้องถือว่าหมานอยู่ไปห้องแล้ว
หมานหมานครับหมานคือเก่าดินี่ นี่ดอกงามๆครับ
แน่น ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ด้วยค่ะเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
<laughs> ไปแล้วครับพี่น้อง ขอบคุณครับสวัสดีครับ